แจกสูตรไก่อบสมุนไพร กินแซ่บ นุ่ม บ่เหนียว สีสันสวยงาม แจ่วน้ำจิ้มรสเด็ด อบด้วยเตาอบ SCE พัด ขนาดเล็กใช้งานง่าย มนมักคัก เสียงกะเบาๆ พี่น้อง ไปเตรียมเครื่องหมักเลยจ้า ก็สิมีสามเกลอเนาะ ตำให้ละเอียดเลยเด้อจ้า ก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ หอยเป๋าฮื้อ นำด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ รสหวานเด้อพี่น้อง ผงนัว คนๆ ให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า 250 กรัม น้ำมันพืช 1 ช้อน ให้เข้ากัน เฮาก็นำไปใส่ไก่ไว้ 1 ชั่วโมง ใส่ตู้เย็นไว้ 1 ชั่วโมงแล้ว มันก็จะนำมาใส่ถาดแบบนี้ ปรับอุณหภูมิ 180 องศาเนาะ ที่มนปรับ แล้วก็ปรับความร้อนพี่น้อง 20 นาที ตั้งเวลาไว้เลย 20 นาทีแล้วเฮานำไก่ออกมาซะก่อนพี่น้อง มากลับข้างซะก่อน กลับทางแบบนี้ น้ำที่เฮาหมักเก่าเฮาล่ะพี่น้อง เฮานำมาราดน่องไก่ทุกน่องเลยเด้อ มันสิแซ่บเสมอกันนำ แล้วเฮาก็ได้เวลาไปเบิ่งไก่เฮาจากเตาอบพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด อย่างแซ่บเลยเด้อนี่ สีสันสวยงาม